จากอิทธิพลพายุไต้ฝุ่นโนรูปกคลุมพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้มีฝนตกหนักหลายพื้นที่โดยเฉพาะจังหวัดศรีสะเกษทำให้พนังกั้นน้ำฝั่งขวาของลำน้ำเสียวใหญ่บริเวณที่ไหลมาบรรจบกันกับแม่น้ำมูลท้องที่ตำบลด่านอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษเกิดการทรุดตัวและเป็นช่องยาวประมาณ สามสิบ เมตรลึกประมาณ สี่ถึงห้า เมตรเหตุเกิดเมื่อช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาส่งผลทำให้น้ำจากลำเสียวใหญ่ไหลเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรในพื้นที่ตำบลหนองบัวดงอำเภอศิลาลาดและตำบลด่านอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษประมาณ หกพัน ไร่และพื้นที่ต่อเนื่องนั้นล่าสุดนายเทิดพงศ์ไทยอุดมผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติภาคสามหรือสทนช.ภาคสามในฐานะฝ่ายเลขานุการศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้าในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือภายใต้กองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช.เปิดเผยถึงแนวทางการบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขปัญหากรณีพนังกั้นน้ำฝั่งขวาของลำน้ำเสียวใหญ่ทรุดตัวโดยระดมเครื่องจักรเครื่องมือทำการปิดท่อคอนกรีตบริเวณทางหลวงหมายเลข สองศูนย์หกแปด จำนวน สาม แห่งเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำไหลผ่านถนนทางหลวงไม่ให้ขยายวงกว้างมากขึ้นและมีแผนที่จะปิดช่องพนังที่ขาดให้แล้วเสร็จภายในวันนี้ ยี่สิบหก กันยายน หกห้า เพื่อลดผลกระทบจากมวลน้ำที่จะแผ่ขยายต่อพื้นที่การเกษตรโดยเร็วที่สุด ส่วนสาเหตุพนังกั้นน้ำเกิดการทรุดตัวดังกล่าวสาเหตุเนื่องจากพื้นที่ต้นน้ำของลุ่มน้ำมูลมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดส่งผลให้ปริมาณน้ำท่าไหลหลากลงสู่ลำน้ำมูลเป็นปริมาณมากประกอบกับมีปริมาณน้ำจากลำเสียวใหญ่ซึ่งเป็นลำสาขาของลำน้ำมูลมีต้นน้ำอยู่ในเขตจังหวัดมหาสารคามไหลมาสมทบจึงทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำมูลสูงขึ้นส่งผลกระทบต่อพนังกั้นน้ำดังกล่าว